อืม
นี่
เฮ้ย
พี่ฟอร์มเลยอัน วันนี้ขอร้องบ้างเพราะเที่ยวที่แล้วไม่ได้ร้องเลย
เออมีคนคอมเมนต์ด้วย
เพลงอะไรล่ะ
มีคนเป็นว่าทำไมซันไม่ได้ร้องเลย
เออ
อืม
อ่าเดี๋ยวน้อย
วันนี้ขอขึ้นก่อนได้ไหมขอ
เดี๋ยวน้อยใจเอาเลย
ได้
ขอร้องด้วยเอาดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันขึ้นเลย
ได้เลย
ๆโอเคมา
พร้อม
มีเลยแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคน
แป๊บดิฟังอันนี้ก่อนแป๊บนึง
ข้างนอกเขาเสียง
เดียว
เสียงดังเดี๋ยวมันเข้า
ดัง
ก็ปล่อยไปเขาฟังได้
รอรอ อ่ะ
มีเลยแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอ
มันจะแทรกกันเสียงอ่ะเสียงมันจะแทรกกัน
มันฟังไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย
เออ
แล้วมันจะมีเวลาอัดไหมเดี๋ยวเขาถ่ายรายการนี่ขอร้องก่อน
ก็รอก่อนแป๊บนึงสิเนี่ยเขาแป๊บเดียว
เออ
ก็ปิดประตูให้สนิทดิ
ปิดแล้วเสียงมันรอดออกมา
ไม่เป็นไรปล่อยไม่เป็นไรได้ไม่ได้ได้ได้
อ่ะอ่ะร้องอ่ะ
อ่า
โอมสิทธิ
คนละเพลง
คนละเพลง
อันนี้
เนี่ยเวลาพอให้ร้องมันมันชอบเล่น
ไม่เอา
เอา
เนี่ย
ดีๆเอาจริงเอาจริงนะ
ดีๆดิ
มันก็ไม่ได้คลิปที่ได้คุณภาพคนดูเขาก็ไม่ชอบอีก
เอา
ดีๆเอาดี
อ่ะปล่อยอันนี้เสียงบ่อยลอง
อ่ะ อ่ะ
มีเลยแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้สั่นและก็อย่าจากใจและจะไม่ไปไหนแน่นอน
อ่ะ
ๆเป็นคำมันวอนจากใจของคนที่รักบางอ่อน
จะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งให้เธอรู้ไว้เลยอ่าโอเคก็
ประมาณนี้
ก็ให้ลองแล้ว
ได้เวลาแล้ว
ไปดิปะไปไปเดินไปดิไปเดี๋ยวดิ
เอาท่อนเดียว
เออมานี่ก่อนไปไป
ท่อนเดียวเหรอ
ไปไปไป
ท่อนโอเค